รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการรอบภูมิภาควันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงาครับ พังงาคือหนึ่งในเมืองแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนชื่นชมธรรมชาติ หมู่เกาะน้อยใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวดำน้ำสวยงาม ติดอันดับโลกก็อยู่ในจังหวัดพังงาครับ ซึ่งจังหวัดพังงานะครับก็ได้ชื่อว่าเมืองแห่งความสุขของประเทศไทย ภายหลังจากที่รัฐบาลเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอีกครั้ง จังหวัดพังงาจึงเตรียมความพร้อมแหล่งท่องเที่ยว ทั้งเมืองหลักและก็เมืองรองนะครับ อย่างการท่องเที่ยวในเขตเมืองนะครับ ก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล วันนี้จังหวัดพังงาจึงได้จัดทำโครงการวัฒนธรรมพังงา เมืองสวยในหุบเขา สร้างอนุสาวรีย์สามพระยาบริรักษ์ภูธร อดีตเจ้าเมืองพังงา เพื่อเล่าขานสืบสานแหล่งประวัติศาสตร์เมืองพังงา เส้นทางประวัติศาสตร์เมืองพังงา ในปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณใดบ้าง วันนี้ไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์จุฑารัตน์ ณ นครวิทยาค่ะ เป็นบุตรของคุณแพรว ณ นคร ซึ่งเป็นบุตรคนโตของพญาบริรักษ์ภูธรพลอยค่ะ เป็นทายาทในลำดับที่สามค่ะ เป็นหลานปู่ค่ะ อาคารหลังนี้นะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นั้น เจ้าคุณปู่ได้สร้าง เอ่อ เรือนหลังนี้นะคะ โดยนำพระราชนิยมในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก มาเป็นแบบอย่าง คือในยุคนั้นเนี่ยมีการสร้างตึกแบบชิโนโปรตุกีสโดยใช้ แบบอย่างของโปรตุเกส แต่เมื่ออังกฤษได้เข้ามาปกครอง แบบนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นโคโลเนียลนะคะ คืออาณานิคมราชอาณาจักรอังกฤษค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนิยมกันมากในหมู่ ข้าราชบริพารหรือขุนนางค่ะ หลังจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้โอนมาเป็นของกระทรวงมหาดไทย และได้ใช้เป็นจวนข้าหลวงของผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดมา จนผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีจวนข้าหลวงใหม่เกิดขึ้น จึงได้ ยกเลิกการใช้ไปค่ะ เมื่อทางจังหวัดและประชาชนนะคะ ก็จะมีการสร้างอนุสาวรีย์เกิดขึ้น ทางกองทุนสามพระยาบริรักษ์ภูธรก็จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะ จัดหาทุนในการก่อสร้างสมทบทุนกับจังหวัดนะคะ ในการก่อสร้างอนุสาวรีย์สามพระยาบริรักษ์ภูธรผู้ ที่เป็น คุณูปการของจังหวัดพังงาและชาวจังหวัดพังงา ซึ่งท่านทั้งสามคือพญาบริรักษ์ภูธร แสงพญาบริรักษ์ภูธร ขำพญาบริรักษ์ภูธรพลอยนั้น ทั้งสามท่านได้ปกครองเมืองพังงามา ห้าสิบเก้า ปีด้วยกันค่ะ ดิฉันแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ ได้ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ จึงได้มีความคิดว่า จะชวนเชิญศิลปินแห่งชาติ ศิลปินในท้องถิ่น ศิลปินทั่วประเทศนะคะ มาช่วยกัน เปิดเมืองพังงาในปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบอยู่นะคะ คือเป็นสิ่งที่ ยังไม่ไม่ได้เปิดเผยอะค่ะ จึงให้ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยค่ะ มาเขียนภาพในแง่มุมต่างๆของจังหวัด ทั้งหมดเนี่ยกำหนดไว้ สามสิบสาม จุดนะคะ เพื่อที่จะ ให้ศิลปินเนี่ยได้ถ่ายทอดจินตนาการ แล้วก็ ในลักษณะของสถาปัตยกรรมหรือโบราณสถานที่มีอยู่ในจังหวัดพังงาเนี่ย เปิดออกมาเปิดโลกทัศน์ออกมาให้ ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ของ ทั้งเมืองพังงาทั้งชาวไทยและก็ชาวโลกด้วยค่ะ
อาจารย์ครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเหตุผลที่จังหวัดพังงาครับได้มีการรวมศิลปินทั้งศิลปินแห่งชาติศิลปินอาวุโสเนี่ยกว่า ยี่สิบ ชีวิตตรงเนี้ยมาวาดภาพเล่าเรื่องเมืองพังงาเนี่ยเพราะอะไรยังไงครับ
ก็เพราะเนื่องจากว่าการหาทุนในการสร้างอนุสาวรีย์สามพระยารักษ์ภูธรนั้นนะครับมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็รายได้ทุนที่เรามีอยู่นั้นก็ มีไม่พอนะครับก็ต้องก็ต้องหาวิธีการที่จะหาทุนในการสร้างอนุสาวรีย์สามพระยารักษ์ภูธร เราก็มีท่าน หลานของพระยาลภูธร พลอยณนครคือรองศาสตราจารย์จุฑารัตน์ ณนครวิทยาท่านเป็นศิลปินอาวุโสในด้านกิจกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นกวีนิพนธ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านก็คิดว่าน่าจะใช้ในการวาดภาพนี้ มา ให้ศิลปินแห่งชาติศิลปินอาวุโส ทุกท่านนะครับได้เข้ามา วาดภาพที่เมืองพังงาท่านได้ประสานกับศิลปินอาวุโสถึงหกท่านนะครับ แล้วก็ศิลปินแห่งชาติอีกหกท่านแล้วก็ศิลปินของอาร์ตคลับ กลุ่มอาร์ตคลับของภูเก็ตแล้วก็น้องเยาวชนของเมืองพังงาแล้วก็ศิลปินของเมืองพังงาด้วยนะครับ สถานที่ที่เราเลือกนั้นเป็นสถานที่ที่สำคัญของเมืองพังงาที่บ่งบอกของรากเหง้าของเมืองพังงาประวัติศาสตร์ของเมืองพังงาอาทิเช่น ศาลากลางหลังเก่าหรือจวนเจ้าเมืองเก่านี้นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมรากเหง้าของเมืองพังงาแล้วก็เขาลังบาทซึ่งเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ซึ่งไม่มีใครรับรู้มาก่อนนะครับก็เรื่องของบ้านเรือนเจ้าเมืองเรือนเจ้าเมืองด้วยแล้วก็ทางด้านเรือนของเจ้าจอมยี่สุนแล้วก็อธิเจดีย์เจ้าเมืองที่สำคัญก็คือสถานที่ที่เคยก่อสร้างอนุสาวรีย์ สามพระยาลภูธรซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมอบพื้นที่ให้เราในการก่อสร้างแล้วก็พื้นที่สำคัญของเมืองพังงาก็คือภาพวาดที่ถ้ำสำหรือถ้ำซำซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เราไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับก็ใช้ศิลปินเนี่ยครับศิลปินอาวุโสศิลปินแห่งชาติศิลปินจากอาร์ตคลับ ภูเก็ตนี้ไปละเลง จรดปลายพู่กันเพื่อจะวาดภาพของถ้ำซำออกมาเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของเมืองพังงาครับ
โบราณสถานถ้ำซำเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา และด้านหลังที่เห็นอยู่ก็คือมีกลุ่มศิลปินมารวมตัววาดภาพที่นี่ ภายในถ้ำนะครับก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาและวิถีชีวิตของคนในอดีต คาดว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีในช่วงของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ
ผมอารีคงพล ตัวแทนกลุ่มศิลปินภูเก็ตอาร์ตคลับวันนี้เราก็ได้มาเขียนภาพกันที่นี่โดยการได้รับเชิญจาก จังหวัดพังงา ในโครงการวัฒนธรรมพังงาปริศนาเมืองสวยในหุบเขา ตอนแรกที่ตอนวันที่เรามาถึงเนี่ยเขาก็จะนำไปชมสถานที่ต่างๆหลายๆที่ ทีนี้พอเรามามาถึงที่ตรงนี้ ในความงามของธรรมชาติที่ตรงนี้เกิดความประทับใจของกลุ่มศิลปินหลายๆท่าน นะก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมาวาดที่นี่ในขับอีกเรื่องราวที่อยู่ในถ้ำ ที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของความเป็นอดีตความเป็นปริศนา ออกมาอันนี้มันเป็นเชิง ในการถ่ายทอดเนี่ยมันมันได้ทั้งสองอย่างทั้งความงามของธรรมชาติและปริศนา ที่อยู่เรื่องราวทำนานที่อยู่ที่นี่ในที่ถ้ำซำที่นี่ครับ
อ๋อสถานที่นี้พอมาแล้วเนี่ยนอกจากว่าบรรยากาศดีแล้วก็ มีเรื่องราวต่างๆธรรมชาติต่างๆด้วยสีสันสวยงามทั้งน้ำทั้งภูเขาอะไรเนี่ยได้รวมหมดเลยอะค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจ ทั้งที่นี้ก็ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ในถ้ำด้วยนะคะก็ได้ครบบรรยากาศนะคะ
ทีนี้จุดที่เราเลือกในการถ่ายออกมาผ่านภาพวาดอะพี่โฟกัสจุดไหนสื่อถึงอะไรภาพที่พี่วาดเนี่ยครับ
อ๋อต้องการสื่อถึง ความร่มเย็นร่มรื่นของน้ำกับธรรมชาติ นะคะบรรยากาศของถ้ำ ให้ความสดใสสดชื่นเข้ามาแล้วร่มรื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะมีศิลปินกลุ่มต่างๆ ทั้งศิลปินแห่งชาติ ศิลปินมืออาชีพ ยังคงมีน้องๆเยาวชนจากจังหวัดพังงา มาร่วมถ่ายทอดภาพวาดนะครับ แหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดพังงาอีกด้วยครับ
สวัสดีครับผมนายนวพลเพชรทูลเป็นนักเรียนของโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนครับมาวาดรูป ประวัติเมืองเก่าของจังหวัดพังงาครับแล้วก็มาศึกษาดูสถานที่ประวัติที่ความมีความเป็นมาของโรงเรียน ของจังหวัดพังงาครับและเมืองเก่าของพังงาเป็นความชอบส่วนบุคคลของผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นประวัติที่น่าศึกษาด้วยครับเป็น ประวัติที่ศึกษาแล้วมันจะรู้ ถึงความเป็นมาของจังหวัดพังงาด้วยครับศาลากลางมีเสน่ห์ยังไงนะครับ หนึ่งรูปแบบของศาลากลางทำให้ดู แบบโบราณและก็ ทันสมัยครับ ผสมรวมกันครับความรู้สึกที่ได้เข้ามาอนุรักษ์นะครับเพราะว่าเอ่อ มันรู้สึกดีใจที่ว่าเราได้มาอนุรักษ์สิ่งที่อยู่ในจังหวัดของเราและ เอ่อ ได้อนุรักษ์ในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแล้วก็จะ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มา ท่องเที่ยวในจังหวัดพังงาด้วยครับ
สวัสดีครับ ชื่อซานครับ ชื่อจริงชื่ออภินันท์ ติรพงศ์ครับ มาจากโรงเรียนสตรีพังงาครับ มานั่งวาดรูปตามสถานที่ครับ อยากถ่ายทอดว่า สถานที่ที่เที่ยวพังงาของมันของเราเนี่ย แต่ละจุดเนี่ยมันมันเด่นยังไง มัน โดดเด่นยังไง มันสวยแค่ไหน ให้คนภายนอกที่เขาไม่เคยเข้าพังงาเขาได้รู้ครับ เผื่อมีโอกาสเขาได้เข้ามาแวะบ้าง ภาคภูมิใจอะครับ ก็อย่างเช่นเงี้ยครับศาลากลางหลังเก่าอะเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดครับ ถึงเอ่อบ้านท่านเจ้าเมืองนี้ มันก็สำคัญกับพังงามากครับ เอ่อผมเลย อยากจะถ่ายทอดคนให้คนรุ่นหลังดูครับโดยภาพวาดครับ ผม อยากจะให้สื่อเขาเห็นว่ามันสำคัญยังไง มันอยู่ยังไงครับ และมันเก่าแก่แค่ไหนครับ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นศาลากลางหลังเก่าจังหวัดพังงาซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยตรงกับในรัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ดมีพระยาบริรักษ์ภูธรหรือเพิ่มกนิษฐายนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นครับ ซึ่งอาคารหลังนี้นะครับมีสถาปัตยกรรมเป็นตัวอาคารชั้นเดียวครับห้องโถงด้านในนะครับโล่งตัวอาคารด้านหน้านะครับมีระเบียงทั้งสองข้างและตรงกึ่งกลางของตึกนะครับต่อเป็นหน้ามุกโล่ง ปัจจุบันนะครับได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองพังงาและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงากรมศิลปากรได้กำหนดให้พื้นที่แห่งนี้เป็นโบราณสถานเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบครับ
เมืองพังงานั้นก็มีรากเหง้า เมืองพังงามันไม่ไร้รากเหมือนเมืองอื่นนะ เมืองอื่นๆเขาก็มีราก มีวัฒนธรรมมีประเพณี มีสิ่งที่ศรัทธาจูงใจของ ประชาชนของเมืองนั้นเมืองพังงาก็ไม่ได้ด้อยไปจากเมืองอื่นเช่นเดียวกันกับที่เมืองอื่นๆที่เคยสร้างอนุสาวรีย์ต่างๆของเรานั้นเมืองมาจากการสร้างโดยเจ้าเมืองโดยแท้นะครับเจ้าเมืองของเราเนี่ยของที่เมืองพังงาเนี่ยมีตั้งสามท่านแล้วก็เป็นพระราชนัดดาของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหลนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สำคัญก็คือทั้งสามท่านนั้นมีคุณูปการต่อเมืองพังงา หลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับและก็ปกครองเมืองพังงามาตั้งห้าสิบเก้าปีนะครับ ถ้าหากว่าสร้างอนุสาวรีย์สามพระยาวุฒรนั้นก็เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของเมืองพังงาซึ่งจะบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ของการท่องเที่ยวของเมืองพังงานะครับก็ใครไปใครไปใครมาก็จะเห็น อนุสาวรีย์นี้อยู่ข้างถนนที่ทางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุบลโคราชแม้แต่ทางใต้ผ่านก็อนุสาวรีย์ก็จะมองเห็นก็จะยกมือไหว้หรือว่ามีความศรัทธามีความเลื่อมใสใน เจ้าเมืองพังงาก็ได้รู้ว่าเมืองพังงานั้น มีวัฒนธรรมมีประเพณีมีรากที่หยั่งลึกถึงประวัติศาสตร์ของเมืองพังงาครับการมาจองเหรียญ เหรียญเศรษฐีสามภริยาปราบภัยรีซึ่งมีจำหน่ายให้เช่าอยู่ที่โรงแรมทวีสุขที่อยู่กลางใจเมืองนะครับเราแค่เหรียญแค่ขายจำหน่ายได้หมดเนี่ยเราก็มีเงินที่จะก่อสร้างได้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาเงินส่วนอื่นที่จะมาช่วยในการสร้างปรับภูมิทัศน์ด้วยก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่จะมาช่วยในการสร้างอนุสาวรีย์เช่นจังหวัดพังงาและก็หน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับก็มีร่วมแรงร่วมใจกันที่สร้างนอกจากนี้ในการที่จะวาดภาพได้ภาพมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้หาไปมีการประเมินประมูลภาพนั้นนะครับเราจะมีจัดการประมูลภาพด้วยนะครับในโอกาสต่อไปณที่เมืองแห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองพังงาสาม สี่วันสามคืนด้วยเพื่อจะได้เข้ามาใช้จ่ายมีการท่องเที่ยวนะครับที่เมืองพังงาทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะมา บริจาคในการประมูล ภาพที่เราวาดนะครับ
คุณผู้ชมครับตึกด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นโรงแรมทวีสุขครับต้องบอกว่าในอดีตตึกหลังนี้นะครับได้มีการเปิดเป็นร้านขายของชำที่มีความทันสมัยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเมืองพังงาครับโดยมีการออกแบบจากช่างชาวปีนังครับและในปัจจุบันนะครับก็ยังคงมีการอนุรักษ์เอาไว้ให้กับลูกหลานได้มีการเปิดเป็นโรงแรมทวีสุขจนถึงปัจจุบันนี้ครับ โกครับเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าตึกเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับผม
ครับก็ อาคารโรงแรมทวีสุขนะครับก็ในอดีต ก็เป็นเคยเป็นร้านขายของชำนะครับชื่อว่าฮงเชียงนะ ก็จะเป็นของ เบตเตอร์เลตแล้วก็ของสินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้ง ของนำเข้าจากทางปีนังนะเพราะว่าตรงนี้เราอยู่ใกล้ท่าเรือมากนะครับ รวมทั้งตึกนี้ก็เคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของจังหวัดพังงานะครับ ชั่วคราวนะครับถ้าถามคนรุ่น ประมาณแปดสิบขึ้นไป
ครับ
เขาก็เคยมาวิ่งเล่นที่นี่นะครับ
แสดงว่าตึกนี้มีอายุประมาณสักกี่ปีได้โกประมาณร้อยปีได้ไหมครับ
ใช่ครับร้อยปีขึ้นนะครับร้อยปีเศษนะ
ทีนี้ก่อนที่จะมาเป็นโรงเป็นเป็นโรงเรียนก็คุณโรงแรมจนถึงปัจจุบันเนี้ย เรา
โรงแรมเนี่ยต้องเขียนต้องเรียนว่ามันเป็นเอ่อเป็นธุรกิจหลังจาก คุณปู่เนี่ยที่ขุนพลพิทักษ์นะครับท่านได้เป็นกำนันแล้วก็ ท่านก็เล็งเห็นว่าการเดินทาง ระหว่างอำเภอจาก เข้ามาในเมืองมาพบแพทย์มาโรงเรียนเนี่ยมันลำบาก ก็เลยทำที่พักราคาถูก ก็เลยซื้อที่ด้านหลัง ครับทำเป็นห้อง ห้องพักในพังงาก็จะพบตึกลักษณะนี้นะฮะเรียงกันอยู่ประมาณหกห้องตรงนี้แล้วก็สร้างใน ยุคเดียวกันนะครับโดยช่างชาวปีนังนะครับ ผมผมมองเห็นว่ามันมันน่าที่จะต้อง อนุรักษ์หรือว่าทำให้มัน ให้มันเป็นเรียกเป็นสถาปัตยกรรมคู่เมืองขึ้นมาผมก็ ใช้ทุนส่วนตัวมาปรับปรุงนะฮะ แล้วก็เก็บ ของเดิมไว้ให้มากที่สุดครับ
ทีนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่แบบจากบรรพบุรุษของเราได้สร้างสิ่งนี้เอาไว้แล้วแบบปัจจุบันเนี้ยมันสามารถที่จะแบบบ่งบอกได้ถึงรากเหง้าถึงวิถีชีวิตของคนพังงาตรงนี้ครับ
ครับก็ก็ภูมิใจนะครับว่าได้ คนพังงาหลายๆคนก็ก็ยังมีความทรงจำที่ดีกับคุณปู่นะฮะเพราะท่านเป็นกำนันท่านก็มีบุคลิกที่เป็นคนเป็นคนแก่ที่ใจดีใครเข้ามาขอคำปรึกษาอะไรต่างๆนะครับท่านก็เป็นเป็น พุทธศาสนิกชนที่ ช่วยในการดูแลวัดสราภิมุขนะครับซึ่งอดีตก็คือเป็น เป็นวัด เป็นวัดที่รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสด้วยนะครับ ก็ ศาลหลักเมืองก็เกี่ยวข้องกับที่บ้านเพราะว่าที่บ้านก็ อุทิศนะครับที่ดินให้สร้างศาลหลักเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ ผมก็ซึมซับมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอยากที่จะ เก็บมันไว้นะฮะแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดที่นี่ก็ เป็นโรงแรมในเมืองนะครับซึ่งเราก็ถือว่า ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับมีตลาดกราปูงานะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมก็ว่าได้ ทุกอาชีพนะฮะก็ มีของกินที่ว่าคนต่างพื้นที่มาก็จะแบบ ประทับใจนะฮะราคาก็ย่อมเยานะครับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับในพังงา ลองแวะเข้ามาในเมืองนะครับมาดู วัฒนธรรมนะครับมาดูความเป็นอยู่ ที่ว่าเมืองพังงาเป็นเมืองแห่งความสุขนะฮะ มันน่าที่จะ มาพักค้างกลางวันก็จะบรรยากาศแบบหนึ่งกลางคืนก็แบบหนึ่งนะครับแล้วก็คุณจะได้ความสุขกลับไป
เราเดินทางมาจากจังหวัดน่านเนี่ยความรู้สึกแรกที่มาถึงพังงาเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกแรกของผมพังงาก็คือเอ่อเมืองที่อยู่ติดกับธรรมชาติ อันนี้เรายืนข้างหน้าบ้านอาคารของโรงแรม เราเห็นเลยภูเขาเห็นต้นไม้อยู่ข้างหน้าเลย คือติด ถนนวิ่งผ่านมีบ้านคนมีห้องแถวห้องอะไรเงี้ยเต็มเป็นร้านค้า ทำให้รู้สึกว่าเราออกไปอีกนิดเดียวเราก็เห็นหมดแล้วฮะติดเลย
ครับ
ไปตรงไหนตรงไหนก็จะเป็นภูเขาภูเขาพังงากับภูเก็ต และกระบี่เนี่ยจะแตกต่างกับจังหวัดน่านจังหวัดน่านเราจะเป็นลักษณะลูกคลื่นเยอะและซับซ้อนแต่นี่เราจะเห็นมีมีสเปซคือมีระยะใกล้ไกลของทะเลของภูเขาเชื่อม
ครับ
เป็นเอกลักษณ์ประทับใจฮะเพราะว่าเราเห็นความแตกต่างที่เราเคยอยู่ครับผมอะโดยทักษะของผมก็เขียนภาพวิวทิวทัศน์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเลยเป็นสิ่งที่ไม่ยากที่เราจะ
ลบ
รู้สึกว่าเรารับภาระหน้าที่ที่เรามาร่วมกิจกรรมเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอื้นรู้สึกมี subject มีเนื้อหาที่จะตรงกับที่เรากำลังจะทำงานเพื่อจะได้บรรลุกับเป้าหมายกิจกรรมซึ่งจะสร้างอนุสาวรีย์สามพระยาเนาะ
ทีนี้นอกจากจะมีศิลปินอาวุโสศิลปินแห่งชาติแล้วอาจารย์ยังมีศิลปินกลุ่มเยาวชนในพื้นที่พังงาด้วยอาจารย์มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เป็นยังไงที่คนในพื้นที่เองก็ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยอะครับ
ทุกที่นะฮะควรจะรับการสนับสนุนให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าลำพังการเรียนรู้การก้าวไปข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีเฉพาะกลุ่มคนปัจจุบัน
ครับ
โดยไม่มีเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของพื้นที่ของชาติเนี่ยมามีส่วนร่วมมันก็จะรู้สึกว่ากิจกรรมนั้นมันเหมือนกับเกณฑ์กิจกรรมที่ไม่มีอนาคต ใช่ไหมฮะเพราะมันเรื่องอย่างนี้มันต้องมีการเชื่อมโยงทำงานร่วมกันระหว่างเยาวชนกับผู้ใหญ่ด้วย
ในส่วนตัวผมนะผมว่าในแต่ละท้องถิ่นทุกที่ทุกจังหวัด ที่มีวัฒนธรรมของตัวเองมันน่าจะมี เรื่องเล่าที่จะพูดให้คนอื่นเข้าใจ คือทุกที่มีหมดอะและที่นี่ก็มี เยอะด้วยประวัติศาสตร์ต่างๆทั้งความเป็นของธรรมชาติที่งดงามมีภูเขามีทะเลอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ความเป็นมาของไอ้ที่เหมืองแร่ดีบุหรือได้ชุมชนของจีนของ ฝรั่งยุโรปมาทำงานที่นี่มันมีเรื่องเล่าเยอะสารพัดเลยควรที่จะมาเล่าให้เขาฟัง แล้วก็ ทำประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเป็นว่าทำความเป็นอยู่ของอดีต และปัจจุบันและที่จริงมันน่าจะมีที่เป็นพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ที่เป็นร่วมสมัยในอนาคตด้วย มันคนเข้ามานี่มันจะได้รู้เรื่องเข้าใจทั้งหมดเนี่ยแล้วกิจกรรมแบบนี้ผมก็สนุกดีมาเจอแบบ แต่เราก็ได้ได้มา เรียนรู้มาเที่ยวมาแบบ ซึมซับกับบรรยากาศที่นี่ด้วยสนุกดีครับเจอเพื่อนๆเขียนรูปซึ่งก็เป็นงานของผมที่สามารถที่ทำได้คือเขียนรูป <laughs> เป็นส่วนหนึ่งครับดีครับดี
นี่คือการถ่ายทอดความพยายามและความตั้งใจจริงของลูกหลานอดีตเจ้าเมืองพังงาและความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพังงาในการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองในกิจกรรมวัฒนธรรมพังงาปริศนาเมืองสวยในหุบเขาเพื่อรวบรวมรายได้จัดสร้างอนุสาวรีย์สามพระยาบริรักษ์ภูธรอดีตเจ้าเมืองพังงาเล่าขานสืบสานแหล่งประวัติศาสตร์เมืองพังงาให้กลายเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพังงา วันนี้เหล่าศิลปินจากทั่วประเทศทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้มาร่วมกันถ่ายทอดความงดงามของสถานที่สำคัญของอดีตเจ้าเมืองพังงาผ่านปลายพู่กันสำหรับใครที่อยากจะชมบ้านเจ้าจอมยี่สุนศาลากลางหลังเก่าอัฐิเจดีย์เจ้าเมืองก็สามารถเดินทางมาได้ณจังหวัดพังงาเมืองสวยในหุบเขาที่สำคัญอย่าลืมท่องเที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิดสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน สวัสดีครับ